สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาล1วันนี้คุณครูพิทักษ์มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย ต้นไม้แสนรักในกิจกรรม รูปร่างลักษณะของต้นไม้มาให้เด็กๆ ได้ทำกัน ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ต้นไม้มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันออกไปตามชนิดและสายพันธุ์ของต้นไม้ เช่นไม้ประดับจะเป็นไม้ที่มีต้นไม่ใหญ่และไม่สูงจนเกินไป มีใบเป็นลักษณะเด่นในการนำมาจัดสวน ไม้ดอก แล้วแต่ว่าบางชนิดอาจจะเป็นไม้ดอกยืนต้น และบางชนิดอาจจะเป็นไม้ดอกล้มลุก ซึ่งจะมีดอกเป็นลักษณะเด่น ไม้ยืนต้น จะเป็นไม้ที่มีอายุยืนและสูงใหญ่ มีกิ่งก้านสาขาออกไป
ค่ะ เด็กรู้แล้วใช่ไหมคะว่ารูปร่างลักษณะของต้นไม้เป็นอย่างไร เด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมและถ่ายคลิปส่งกลับมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ